นะคะขอพาคุณผู้ชมค่ะมาติดตามสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยยังคงเกิดขึ้นอยู่โดยล่าสุดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่คนร้ายนะคะลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานค่ะขณะที่กำลังปฏิบัติภารกิจนะคะเดินลาดตระเวนสร้างความมั่นคงในเรื่องของความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะขณะเดียวกันก็ทำให้เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2นายรวมถึงเสียชีวิต1นายด้วยกันในพื้นที่ของอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้นะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่ศูนย์วิทยุสภ.บันนังสตาจังหวัดยะลาได้รับแจ้งเกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบกลุ่มและจำนวนลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารพรานขณะเดินเท้าลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหลายรายด้วยกันค่ะเหตุเกิดที่หมู่ที่1บ้านอูแบตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาหลังรับแจ้งพันตำรวจเอกระนนท์สุริวิทย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอบันนังสตานำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพรานและฝ่ายปกครองค่ะเข้าตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเมื่อถึงที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บทั้งหมดทางหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิฮิลานอามัสศูนย์ปฏิบัติการบันนังสตาค่ะก็ได้ช่วยกันลำเลียงส่งโรงพยาบาลบันนังสตาเพื่อช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนแล้วนะคะทราบชื่อคือสิบเอกวิเชียรปัญโยหัวหน้าชุดปฏิบัติการพิทักษ์มีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอาสาสมัครทหารพรานวิมลจันทคุณมีอาการแน่นหน้าอกแล้วก็หูอื้อค่ะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและอาสาสมัครทหารพรานวันชัยมุทาสุขไพศาลได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งทั้งหมดค่ะเป็นกำลังพลของชุดปฏิบัติการพิทักษ์กองร้อยทหารพรานที่ 3009 ซึ่งล่าสุดนะคะทางโรงพยาบาลบันนังสตาค่ะก็ได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาในที่เกิดเหตุนะคะทางเจ้าหน้าที่3ฝ่ายได้ปิดกั้นเส้นทางห้ามผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะที่ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เข้าไปในพื้นที่เด็ดขาดเนื่องจากเกรงว่ากลุ่มคนร้ายจะก่อเหตุซ้ำสองเพื่อรอทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้รวมไปถึงชุดทำลายวัตถุระเบิดหรือว่า EOD ค่ะของตำรวจภูธรจังหวัดยะลารวมไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานที่10ยะลาเข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะยังพบชิ้นส่วนอาวุธปืนสงครามของทางราชการตกอยู่ปะปนรอยเลือดค่ะรวมไปถึงชิ้นส่วนของสะเก็ดระเบิดกระจายเต็มอยู่ทุกพื้นที่จึงได้มีการรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐานเบื้องต้นเป็นระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักประมาณ 10-20 กิโลกรัมส่วนการจุดชนวนอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าเป็นการก่อเหตุของกลุ่มก่อความไม่สงบในพื้นที่นะคะมีความเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จึงต้องการแสดงศักยภาพในการก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ